สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยานะคะ เกณฑ์การแบ่งราศีแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นข่าวดีจากนี้จนถึงสิ้นปี 65 นะคะ ก็คือนับจากวันนี้วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ ยาวไปเลยนะ จนถึงสิ้นปีนะ แม่หมอจะเปิดด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ เอาไพ่พระพิฆเนศนำเนาะ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำนะคะ จะได้สร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มาดูกันเลยนะว่าข่าวดีอะไรนะที่คุณจะได้รับนะ มา โอ้สุดยอดใบแรก Enlightenment นะคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย ความประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะ การประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ การประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุดเลยก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่จักระที่ 7 เป็นไพ่จักระสูงที่สุด เป็นไพ่ปัญญาญาณ การรู้แจ้งเห็นจริง การตื่นรู้แบบนี้เป็นต้น นะคะ การรู้แจ้งแทงตลอดทุกสรรพสิ่ง แม่หมอจะบอกว่านะคะ คนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ถ้าคุณ ได้ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญปัญญาญาณนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้บรรลุธรรมขั้นสูงนะคะ หรือได้อะไรดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณ การรู้แจ้งเห็นจริงบางสิ่งบางอย่าง รู้ธรรมตามความเป็นจริงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของทางโลกคุณจะประสบความสำเร็จแบบสูงที่สุดเลย นะคะ คุณมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดค่อนข้างมากนะคะ ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ มีความกล้าหาญแบบนี้เป็นต้น เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นะ คุณจะได้สิ่งอะไรที่มันเลิศเลอ perfect หรือสิ่งที่มันประเสริฐ สำหรับคุณเลย แม่หมอจะบอกว่า มันเป็นในเรื่องของบุญที่มันส่งผลด้วยนะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ถ้าคุณ ทำงานประจำนะคะ คุณจะได้เป็นถึงผู้บริหารระดับสูง คนที่มีธุรกิจส่วนตัวคุณจะยิ่งใหญ่แบบมากๆเลยนะ ธุรกิจคุณจะเติบโตแบบมากๆ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เป็นในเรื่องของ อะไรอะ ความยิ่งใหญ่ต่างๆนั่นแหละ นะคะความยิ่งใหญ่ต่างๆ มาดูกันต่อนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยข่าวดีอะไรอีกนะ ใบแรกก็สวยงามมากๆเลยนะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ดวงมาจริงๆนะ ดวงพุ่งจริงๆนะคะ การมีโชคใหญ่แบบนี้เป็นต้น หรือความ การเงินความร่ำรวยความสำเร็จคุณมันมาครบเลยนะใบนี้นะคะ แต่ในเรื่องของความรักก็อาจจะยังไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเจอความรักคุณต้องเจอคู่ที่เป็นเหมือนกันกับคุณ คุณนี่มี sixth sense มีปัญญาญาณเป็นอะไรที่มันระดับเดียวกันกับคุณด้วยนะ มันถึงจะเข้ากันได้ นะคะ ถ้าระดับที่ต่ำกว่าคุณมันจะไปกันไม่ได้เลยนะคะ มาดูต่อนะคะ โอ้ sustenance นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงในเรื่องของ การที่คุณใส่ใจนะคะดูแลตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทานของดีๆความอิ่มหนำสำราญหรืออะไรก็แล้วแต่นะเลือกของดีๆเขาเรียกว่าอะไรนะดูแลสุขภาพประมาณนั้นนะคะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะดูแลสุขภาพมากขึ้นเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณจะมีความสุขกายมีความสุขใจมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่แม่หมอเห็นนะชาวราศีสิงห์บางคนมีความสุขอยู่กันในเรื่องของการกินก็ได้ นะคะแต่โดยรวมแล้วคือคุณมีความสุขมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นเรื่องของความสุขไปนะ ว้าว perseverance มาอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษนะคะไพ่ใบนี้นะเกี่ยวกับในเรื่องของอุปสรรค ปัญหาที่ต้องเผชิญนะสิ่งที่ ถูกหักกลางคันก็ได้เขาเรียกอะไรอะแบบกำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีๆนะคะเจอเหตุที่มันจะต้องเป็นอุปสรรคกลางคันตัดลงมามันเป็นแบบนั้นน่ะมันเจอความยากมันเจอความลำบากมันเจอความท้าทายความรู้ความสามารถของคุณ แบบนี้เป็นต้นนะคะแต่คุณจะต้องใช้ความอดทนนะสิ่งที่ไพ่บอกนะสิ่งที่ฉันจะบอกก็คือคุณต้องใช้ความอดทนฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหาไปได้แบบนี้เป็นต้น ต้องใช้สติและใช้ปัญญาในสิ่งที่คุณมีทั้งหมดนะคะ ฝ่าฟันหรือผ่านให้ได้แบบนี้นะแต่คุณจะผ่านได้สิ่งที่แม่หมอเห็น นะคะคุณมีในเรื่องของปัญญาญาณที่สูงมากมีความเก่งฉกาจ คุณจะผ่านมันไปได้ทุกเรื่องอะนะคะ มาดูต่อนะคะ โอ้โหสุดยอดมาก prosperity นะความร่ำรวยการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบมากๆแม่หมอจะบอกเลยนะการที่คุณจะโดนท้าทายความรู้ความสามารถของคุณในครั้งนี้นะคะเมื่อคุณผ่านอุปสรรคที่มันหนักหนาสาหัสในชีวิตของคุณในครั้งนี้ได้แล้วนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่พบกับความสำเร็จที่มันร่ำรวยซึ่งก่อนหน้านี้ตัวคุณบางคนเคยประสบความสำเร็จมาแล้วด้วยก็ได้นะคะแต่เมื่อมันมาเจออุปสรรคปัญหานะคะคุณผ่านไปได้อีกมันจะประสบความสำเร็จขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะความร่ำรวยความมั่นคงความมั่งคั่งความมหาศาลต่างๆแบบนี้เป็นต้นจะเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณ นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงว่า คุณผ่านอุปสรรคมาหมดแล้วนะคะแล้วคุณได้รับชัยชนะแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินการงานหยิบจับอะไรมักเป็นเงินเป็นทองมีความอู้ฟู่มีความฟู่ฟ้ามากๆนะคะ อันนี้ไพ่บ่งบอกถึงความร่ำรวยนะ ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองแบบขั้นสุด มันเป็นแบบนั้นเลยนะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คือดวงคุณมาตั้งแต่ใบแรกเปิดปุ๊บรู้ปั๊บ นะอะไรแบบนี้นะ คุณกำลังจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันประสบความสำเร็จมากขึ้นในชีวิตของคุณ แบบนี้เลยนะสุดยอดนะคะ มาดูต่อนะคะ Decision นะคะมีเรื่องที่คุณต้องคิดหรือต้องตัดสินใจ นะคะ สิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นก็คือว่าคุณจะตัดสินใจถูกนะคะ คุณจะตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างอะถูกต้องนะคะไม่มีผิดพลาดแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัดสินใจด้วยความ แน่วแน่ การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างแม่หมอมองว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะให้คุณได้ตัดสินใจคิดได้ตัดสินใจเลือกแบบนี้เป็นต้น นะคะแต่สิ่งที่คุณตัดสินใจมันจะนำความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หรือว่า อะไรก็แล้วแต่การเดินทางก็ได้นะการเดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ไปศึกษาต่อหรือการเปลี่ยนอาชีพตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพตัดสินใจออกจากงานตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตในแบบที่คุณไม่ได้เคยทำมาก่อนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแต่ล้วนแล้วแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ดีการตัดสินใจที่ถูกต้องการตัดสินใจครั้งนี้มันจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จของคุณในอนาคตข้างหน้า นะคะ มาต่อกันที่ไพ่ยิปซีมาดูซิว่า ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรอีกนะเกี่ยวกับข่าวดีของพวกคุณนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ดวงมาซะขนาดนี้เลยนะคะ ดวงเปิดมากๆมาดูต่อนะคะ10 ดาบคุณผ่านความยากมาแล้วนะคุณตายแล้วนะแล้วมันเหมือนเกิดใหม่นะคะชาวราศีสิงห์บางคนคุณตายไปแล้วนะคุณเคยตายไปแล้วแต่ตอนนี้คุณกำลังจะเกิดใหม่นะคะมันจบสิ้นแล้วไพ่นี้บ่งบอกถึงความจบสิ้นจบสิ้นอุปสรรคจบสิ้นปัญหาจบสิ้นเรื่องอะไรที่มันแย่ๆสักทีนะคะคุณกำลังจะได้พบสิ่งดีๆพบความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าของคุณ นะคะไพ่นี้มันตายไปแล้วนะ มาดูต่อนะคะ เมจิเชียนเป็นไงล่ะตายปุ๊บเริ่มต้นเกิดใหม่ปั๊บเลย <laughs> คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นอะไรที่มันดีๆเริ่มต้นในสิ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะไพ่นี้เป็นไพ่หนึ่งใบที่มันเป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อสารความมี sixth sense เกี่ยวกับจิตได้ด้วยอีกเหมือนกัน นะคะ การได้เริ่มต้นความสำเร็จคราวนี้นะการตายการจบของคุณครั้งนี้นะคะ เมื่อมันจบไปแล้วตายไปแล้วการเริ่มต้นครั้งนี้คุณจะกลายมาเป็นที่หนึ่งเลยนะแม่หมอจะบอกให้ว่ามันจะเป็นที่หนึ่งคือใครแข่งขันอะไรกับคุณนะมันจะไม่สามารถสู้คุณได้มันเป็นแบบนั้นนะคะ คุณจะโดดเด่นมากๆพุ่งทะยานมามากๆเลยนะ มาแบบมามืดมาแบบไม่มีใคร คิดอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะคะมาดูต่อนะ โอ้ Strength นะคะ คุณจะมีเห็นไหมเลข8มาถึง2อันเลย คุณเป็นคนที่มี sixth sense แรงมากๆ มีการสัมผัสได้แรงมากๆ และรวดเร็วมากๆ บางคนคุณสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือได้ด้วย คุณเจอเรื่องที่ท้าทายมามากนะคะ แต่คุณจะเอาอยู่ทุกเรื่องนะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องนั่นแหละ แล้วคุณจะขึ้นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ได้ นะคะ ขึ้นตำแหน่งที่สูงที่สุดได้ ขึ้นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ไม่มีใครที่จะสามารถแย่งตำแหน่งหรือคว้าตำแหน่งนี้ไปจากคุณได้เลยอะ ถ้ามันมีการแย่งชิงเก้าอี้หรือว่าอะไรกันบางสิ่งบางอย่างนะ คุณชนะเลิศ แม่หมอบอกงี้เลยนะ สิงห์ คุณชนะเลิศไปเลย ไม่มีใครมาแย่งอะไรคุณได้อะ มาดูต่อนะคะ 7คทา คุณโดนขัดแข้งขัดขามาเยอะกว่าจะเจริญเติบโตมาถึงขั้นนี้ นะ เจออุปสรรคเจอปัญหาขัดขวางมาเยอะ เจอคนขวางอ่ะ เจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่ทำให้คุณต้องเหนื่อย ทำให้คุณต้องแบบ ต้องผ่านมันมาให้ได้อะนะคะ เจอมาเยอะ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ คุณก็ทำมันสำเร็จนะคะ Tower นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเกิดแบบปุบปับฉับพลัน ความหัวร้อน การทะเลาะเบาะแว้ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาหมดแล้ว อุปสรรคปัญหาในที่ทำงานเอ่ย ในเรื่องของอะไรหลายๆด้านหลายๆอย่างเอ่ยนะคะ มันเกิดมาหมดแล้วนะคะ เหตุปุบปับฉับพลัน การทะเลาะกันรุนแรง การมีปัญหาปากเสียงนู่นนี่นั่น เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ 9เหรียญ จะพบกับความสุขความสบาย ความร่ำรวยอิสระทางด้านการเงิน เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนตายปุ๊บแล้วเกิดไปเกิดบนสวรรค์นะประมาณนั้นเลยนะ <laughs> สิงห์ เหมือนตายจากชาติที่แบบอะไรที่ไม่ดีไม่ดี แล้วไปเกิดบนสวรรค์ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าอะไรเงี้ย นะคะมีความสุขนะ อยู่บนกองเงินกองทองนะคะ ความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีแบบนี้เป็นต้น หนึ่งคาถาเกณฑ์การได้เริ่มต้นนี่ก็เริ่มต้นเห็นไหมเริ่มต้นแบบปาฏิหาริย์ด้วยบางสิ่งบางอย่างคุณรวยแบบไม่คาดคิดน่ะอยู่ๆคุณก็รวยได้อะนะคะรวยแบบ เฮ้ยรวยแบบไม่คิดว่าจะรวยมันเป็นแบบได้แบบนั้นนะคะ มันก็แปลกมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่อย่างที่บอกนั่นแหละคุณจะมีการตัดสินใจนะคะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจตัดสินใจเรียนรู้ต่อยอดงานหรือทำอะไรบางอย่างนี่แหละนะคะในสิ่งที่คุณจะทำแม่หมอเชียร์นะทำเลยถ้าใครคิดจะทำอะไรนะทำเลย ความสำเร็จรอคุณอยู่แล้วนะคะ บางคนถ้าตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะคะบางคนตกงานมามีปัญหาเรื่องงานมาเดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร เดี๋ยวคุณจะได้งานนะคะ สองถ้วยเป็นไงล่ะ การเริ่มต้นชีวิตคู่ การมีชีวิตคู่ก่อนหน้านี้โสดใช่ไหมเดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่แบบปาฏิหาริย์นะคะจะเจอแบบไม่คาดคิดนะคะจะเจอคู่เจอเนื้อคู่แบบนี้เป็นต้น ไพ่สองถ้วยมาแล้วคู่ที่เป็นแบบเคมีตรงกันคู่ที่แบบรักกันแบบ พรหมลิขิตสรรสร้างมาอะไรประมาณนี้เลย ว้าว10ถ้วยได้แต่งงานด้วยแล้วเป็นคู่รักเป็นคู่แท้ด้วยเป็นคู่แท้ที่อยู่กันยืนยาวจนแก่จนเฒ่าไม่มีวันเลิกกันเลย สิงห์ นะคะถ้าคุณเจอคู่ครั้งนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคู่ที่แบบอยู่กันยืนยาวถาวรสถาพร แบบนั้นเลยนะคะได้แต่งงานมีครอบครัวมีความสุขมากๆมีความบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละ นะคะเป็นคู่ที่อยู่แล้วมีความสุขที่สุดเป็นคู่ที่อยู่แล้วอบอุ่นที่สุดมันเป็นแบบนั้น ว้าว The Star นะคะ การมีคู่ของคุณครั้งนี้ประสบความสำเร็จแน่นอน เป็นความหวังของกันและกันเลยนะคะ เป็นสิ่งที่คาดหวังซึ่งกันและกันเลยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเป็นความหวังใหม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกัน เป็นความสำเร็จ สุดยอดมากๆอ่ะ <coughs> โดดเด่นเรื่องการมีคู่เลยนะเนี่ยและการประสบความสำเร็จที่สูงที่สุดในชีวิตคุณจะเจอคู่เหมือนน่ะคู่ที่เหมือนกับคุณบุญบารมีสูงเท่ากัน สตาร์เนี่ยดาวนะก็สูงนะคะ คู่ที่ต้องบารมีสูงเท่ากับคุณด้วยนะคะ มาดูต่อนะคะ โอ้ Queen of Cups นะคะ ได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะบางคนกำลังจะเป็นแม่คนมีลูกได้ด้วยนะ ไพ่นี้ก็มีลูกเห็นไหม กับบางคนกำลังจะเป็นแม่คนมีเกณฑ์มีบุตรนะคะหรือไม่ตัวคุณเองก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมีความอบอุ่น นะอบอุ่นกายอบอุ่นใจการถูก take care หรือตัวคุณเองก็ได้ไพ่สลับกลับกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่มันก็ได้รับความราบรื่นในชีวิตนั่นแหละนะคะ สี่คทาแค่10ถ้วยนี่ก็บอกว่าแต่งงานแล้วนะยิ่ง4คทามาตอกย้ำอีกนะคะ การได้แต่งงานนะ ไม่คาดคิดอ่ะในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดนั่นแหละ นะคะการแต่งงานการมีครอบครัวการมีความสุขการได้เฉลิมฉลอง แบบนี้เป็นต้น มีความรักความอบอุ่นกันภายในครอบครัว การมีครอบครัวครั้งนี้คุณจะได้รับความอบอุ่น ได้รับความสุขอย่างบริบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ สุดยอดมากๆ ความมั่นคงในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างเลย การงานไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรมา คุณก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างเหนือความคาดหมาย แม่หมอบอกงี้เลยนะว่ามันบางทีมันเหนือความคาดหมาย นะคะ แล้วประสบความสำเร็จและสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับคุณได้ด้วย โอ้โห Empress นะคะ คุณจะเป็นเช่นของมีค่าของเขาเลยเนี่ยนะคะ คุณจะเป็นที่ถูกเทิดทูนของคู่รักเลยนะ เขาจะให้เกียรติคุณมากๆ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่เลอค่ามากๆ ในหัวใจของเขาแบบนี้เป็นต้น โอ้ คุณเจอคนที่รักคุณแบบจริงๆ เห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของคุณแบบจริงๆนะคะ มองคุณคือคนที่ดีที่สุด มองคุณคือคนที่แบบ เลอค่าน่ะ คนที่สูงค่ามันเป็นแบบนั้น นะคะ อีกในหนึ่งนะ มีเกณฑ์การตั้งครรภ์สูงมากนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มีเกณฑ์การมีบุตรสูงมาก มาดูต่อนะคะ สองคทา แม่หมอบอกเลยว่าใครที่ทำงานโลกออนไลน์ ติดต่อสื่อสารนำเข้าส่งออก บริษัทข้ามชาติ อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับต่างประเทศ การสื่อสารต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมาก การได้รับชัยชนะ การที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป การได้รับเกียรติ หลายๆอย่างเลยนะ มันจะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ มันจะมีชื่อเสียง มันจะประสบความสำเร็จ ถามว่ามีคู่แข่งมาคอยขัดแข้งขัดขาไหม มีนะ มีเหมือนกัน แต่คุณก็ผ่านพ้นไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จนั่นแหละ ไม่มีใคร มาขวางอะไรคุณได้อีกแล้วอ่ะ ต่อจากนี้นะคะ อุปสรรคคุณผ่านมาแล้วนะ ความยาก ความปัญหาต่างๆนะคะ ตอนนี้คุณเริ่มต้น chapter ใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มาดูต่อนะคะ 8 ดาบ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดก็ได้นะ สถานการณ์ที่มันมืดแปดด้านมากๆเลยอะ สถานการณ์ที่คุณแทบไม่เห็นความหวังอะไรเลย ไม่เห็นทางออกอะไรเลยในชีวิต เนี่ย ก่อนหน้านี้บางคนเป็นแบบนี้นะคะ รู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่มันเป็นอยู่มากๆนะคะ แต่จากนี้พลังงานแบบนี้จะหมดไป ไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ มันผ่านไปแล้วนะ สิ่งแบบนี้มันผ่านไปกับชีวิตคุณละ มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ มาดูซิว่า สำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ สำรับนี้จะบอกข่าวดี อะไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บ้างมาดูกันนะคะ อะไรเนี่ย10 Ten of Wands Ten of Wands การมีภาระที่มันมากขึ้นเนาะ การแบก การมีภาระบางคนกำลังซื้อบ้านก็ได้นะเนี่ยมีภาระผ่อนบ้านปะเนี่ย นะคะผ่อนบ้านผ่อนทรัพย์สินแบบนี้ได้ด้วยนะคะ การแบกรับหรือการที่มีงานที่เยอะก็ได้นะคุณอาจจะต้องรับผิดชอบการงานที่มันเยอะขึ้นเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ เนาะบางคนทำธุรกิจแล้วมันใหญ่โตขึ้นมันมั่งคั่งขึ้นมันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นอะไรแบบนี้ เด็กเหรียญนะคะ โชคดีในเรื่องของการเงินหรือมีบุตรนี่แหละนะออกมาอีกแล้วบุตรให้โชคด้วยนะจะบอกให้ นะคะบุตรนี่เกิดมาบนกองเงินกองทองด้วยนะบุตรนำโชคนำเงินมาให้ด้วยนะคะ ว้าวสามถ้วยนะคะการมีความสุขแบบมากๆเลยการได้เฉลิมฉลองคุณต้องได้ข่าวดีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยคุณต้องได้รับความสำเร็จอะไรบางอย่างแน่ๆเลยมันมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองหรือการแต่งงานของคุณนี่แหละ <laughs> งานเลี้ยงของคุณนี่แหละงานเลี้ยงงานแต่งงานนี่แหละนะคะที่จะได้เฉลิมฉลองกันเนี่ยนะความดีใจความสุขอะไรแบบนี้ โอเคมาดูต่อนะ คิงเหรียญโอ้ความร่ำรวยนะคะ ความร่ำรวยความมั่นคงความมั่งคั่ง ธุรกิจที่อย่างที่แม่หมอบอกไปออนไลน์ข้ามชาตินะมันจะนำความมั่งคั่งความร่ำรวยมาสู่คุณ แบบนี้เป็นต้น บางคนทำธุรกิจโรงแรมร้านอาหารใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะ ก็นำความร่ำรวยมาสู่คุณเหมือนกันนะคะ การเงินดีมากๆนะจะบอกให้การเงินดีนะคะความมั่นคงในเรื่องของการเงินการทองต่างๆรวมถึงความสุขความรัก เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนี่คุณอาจจะกำลังหาโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำเพิ่มหรือเปล่าหรืออยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นก็ได้นะหรือว่าอยากจะหาโปรเจกต์อะไรทำเพิ่มอยากทำนู่นนี่นั่นเพ้อฝันอะเป็นช่วงที่แบบจินตนาการสูงก็ได้นะคะแต่มันจะมีจินตนาการที่มันโดดเด่นจินตนาการที่มันไม่เหมือนใครนั่นแหละนะมันเป็นแบบนั้นมาดูกันนะคะกับไพ่นางฟ้านะคะมาดูซิว่าไพ่นางฟ้าจะบอกอะไร นะ ไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บ้างนะคะ คำแนะนำพรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมาดูกันว่า นางฟ้าจะบอกอะไรนะคะ Love Light นะคะใบแรกเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดทีเดียวแล้วก็ดูทีเดียวเนาะมาต่อนะคะ New Career ในเรื่องของการงานงานใหม่ Debt Paid off นะการปิดหนี้ปิดสินทุกสิ่งทุกอย่าง เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ทุกสิ่งทุกอย่างการได้รับอิสระนั่นเอง อะไรเนี่ย do some research นะคะ ขอเลื่อนไพ่นิดนึง มาใบสุดท้ายละของสำรับนางฟ้านะคะมาดูซิท่านจะบอกอะไรอีกนะคะ Winter นะโอเค มาดูกันนะคะ ใบแรกเลยนะคะคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนั่นแหละการพบรักนะคะความรักอ่อนหวานโรแมนติกลึกซึ้งกินใจแบบนี้เป็นต้นการมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ การมีความสุขแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการได้งานใหม่การได้ธุรกิจใหม่แบบนี้เป็นต้น หรือมีเกณฑ์เนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจนะไปสู่ในเชิงบวกมากขึ้นไปสู่ในเรื่องของการประสบความสำเร็จที่มากขึ้นแบบนี้เป็นต้น บางคนเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะปิดหนี้ปิดสินได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย clear off นะคะ มีความเป็นอิสระในชีวิตมากขึ้นแล้วนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มนะคะ นางฟ้าบอกว่าให้หาข้อมูลเยอะๆศึกษาให้เยอะๆนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะต้องมีอ่านรีเสิร์ชหรือ ค้นคว้าวิจัยอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนั่นแหละนะคะให้ศึกษาเยอะๆดูข้อมูลเยอะๆเรียนรู้เลยเยอะๆก่อนที่จะลงทุนก็ดีก่อนที่จะทำธุรกิจก็ดี Winter ไพ่ใบนี้เนี่ยออกมาบอกถึงว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนี้นะ จะสำเร็จแล้วในฤดูหนาว <laughs> ฤดูหนาวอะไรก็พฤศจิกาธันวาใช่ไหม ข่าวดีอันเนี้ยมันก็จะจากนี้จนถึงสิ้นปีนะยาวได้จนถึงสิ้นปีนะ นะคะ หรือสิ่งที่คุณอธิษฐานขอไว้นั่นแหละนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะมันจะเกิดขึ้นจริงในช่วงฤดูหนาว <laughs> นะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะแม่หมอก็ดีใจด้วยนะดีตั้งแต่ใบแรกที่เปิดมานะคะยันใบสุดท้ายเลยนะก็โอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ